ช่วงนี้นะคะ ใครๆก็ชอบทำคอนเทนต์กันใช่ไหมคะ ตัดง่ายผ่านบนมือถือหนึ่งแอปยอดนิยมก็คือ Capcut แต่ข่าวดีก็คือ Capcut นะคะเขากระโดดเข้ามาอยู่ในคอมพิวเตอร์แล้ว ซึ่งสิ่งที่เรารอคอยก็คือฟิลเตอร์ บอกได้เลยว่ามันคือความสามารถพิเศษที่แตกต่างจากโปรแกรมตัดต่ออื่นๆ Capcut จะเนรมิตให้เราสวยปังได้เลยค่ะ ก่อนอื่นค่ะอยากจะบอกว่าแจนนะเป็นหนึ่งคนที่ตัดต่อผ่านโทรศัพท์มือถือตลอดเวลา ส่วนแอปพลิเคชันเนี่ยใช้มาหมดทุกแอปแล้วค่ะ แต่แอปที่ใช้ประจำเนี่ยคือ Luma Fusion เป็นแอปเสียตังค์แต่ข้อดีของมันก็คือมันสามารถตัดได้แบบโปร คือสามารถทำได้หลาย layer ใช่ไหมคะ ส่วนข้อดีของ Capcut ก็คือมันเป็นแอปฟรี เน้นง่ายแล้วก็เร็ว แล้วข้อดีสุดๆก็คือมันสามารถใส่ฟิลเตอร์ได้ ถ้าจะทำให้หน้าตัวเองสวยได้ทำไมไม่ทำล่ะคะถูกไหมเราต้องเพิ่มความมั่นใจให้กับตัวเองค่ะ วันนี้ค่ะ Capcut มาอยู่บนคอมพิวเตอร์แล้วสงสัยใช่ไหมว่ามันสามารถทำได้เหมือนตัวแอปพลิเคชันหรือเปล่า หรืออยู่บนคอมแล้วมีอะไรดีขึ้นมาบ้าง วันนี้ค่ะแจนจะลองให้ดูแล้วสรุปจุดเด่นให้ทุกคนดูเลยว่ามีอะไรที่น่าสนใจค่ะ feeling แรกเลยนะคะ จะบอกว่าพอเปิดเข้าโปรแกรมมาปุ๊บรู้สึกว่ามันเหมือน iMovie เลยค่ะ จุดแรกที่น่าสนใจคือเขามีของให้ดาวน์โหลดให้เราใช้เพียบเลย ไม่ว่าจะเป็นข้อความกราฟิก สติกเกอร์ เอฟเฟกต์ฟิลเตอร์รวมถึง Sound Effect นะคะ เพลงที่ดังใน TikTok นะคะ ก็มีมาหมดเลย เอาว่าง่ายๆ คือเขามีแทบทุกสิ่งทุกอย่างที่โปรแกรมตัดต่อวิดีโอพื้นฐานควรมี คุณสามารถแทรกวิดีโอซ้อนกันหลายๆ layer ได้แล้วล่ะค่ะ ถามว่าเขามีเครื่องมือเนี่ยให้ใช้เยอะไหมใช่ไหมคะ ก็ต้องบอกว่าเครื่องมือของเขาเนี่ยมีให้เลือกหลากหลายเหมือนกันนะ ถ้าคุณเทียบกับโปรแกรมตัดต่อก็ถือว่าทำได้ แต่ก็ยังมีบางจุดนะคะที่ยังไม่สามารถทำได้นะ อย่างเช่น multi camera ได้ ตัวนี้ยังไม่สามารถทำได้นะคะ ตัวนี้จะเน้นที่ให้คนทั่วๆไปที่มีความรู้ขั้นพื้นฐานสามารถตัดต่อวิดีโอให้ดูแบบ professional ขึ้นมาในอีกระดับหนึ่งค่ะ จุดที่สองค่ะแจนว่าอันนี้นะคะเป็นจุดที่น่าสนใจมากๆเลยนะ มันเป็นเหมือนการรวมกันของแอปแต่งรูปและแอปตัดต่อวิดีโอ อันเนี้ยถูกใจสาวๆแน่นอน เพราะว่าอย่างวิดีโอตัดต่อทั่วไปอะหน้ามันจริงมันก็จริงแบบนั้นเลยใช่ไหมคะ แต่ว่าตอนนี้เขาเอาฟีเจอร์ Beauty คุณสามารถปรับผิว ปรับหน้า ปรับตา ปรับจมูก ปรับปากนะคะ คุณทำให้คุณสวยได้เลยอะคือไม่ต้องกลัวแล้วว่าแบบตัดต่อไปเฮ้ยไม่สวยเลยตัวเองว่าทำไมอ้วนจัง ตอนนี้แอปพลิเคชันนี้ตอบโจทย์คุณทุกอย่างเลยค่ะทำให้คุณมีชีวิตชีวาเพิ่มขึ้นได้ เพราะว่าคุณจะสามารถ makeup บนหน้าตัวเอง ในแบบฉบับที่คุณชอบและคุณพอใจเลยล่ะค่ะ ปกตินะโปรแกรมตัดต่ออื่นๆเนี่ยจันไม่ค่อยเห็นฟีเจอร์นี้เท่าไหร่ แต่ว่า Capcut เนี่ยถือว่ามาชิงตลาดตรงนี้เลยก็ว่าได้ เพราะว่าคนอยากสวยไงนึกออกไหมยังไม่หมดแค่นี้ค่ะ เขายังมี template นะคะ ที่เอาไว้ทำปกคลิปเก๋ๆด้วย ตอบโจทย์สายคอนเทนต์ครีเอเตอร์มากๆเลยล่ะค่ะ ถ้าคิดไม่ออกเขามีแนว guideline คุณหมดแล้วค่ะ มาที่จุดที่ สาม ค่ะ โปรแกรมเขาเล็กแล้วก็เบาค่ะ ไม่ต้องห่วงว่าจะกินพื้นที่เยอะ แจนลองเอาไปตัดแล้วนะ ไฟล์ โฟร์ เค ทำได้เหมือนกัน ถ้าเครื่องไหน ช้าตัดไม่ไหวเขามีแบบ proxy ด้วยนะ proxy นี่ก็ถือว่ามืออาชีพแล้วนะคะ คือเราสามารถปรับขนาดไฟล์ใหญ่ๆ ให้เล็กลงมาก่อนได้ค่ะ เวลาเราตัดต่อเนี่ย มันก็จะลื่นไหลมากยิ่งขึ้นค่ะ อีกอย่างหนึ่งการรองรับไฟล์ของเขาเนี่ยวิดีโอหนักๆ ไม่ว่าจะเป็น Apple ProRes ใช่ไหมคะ สามารถทำได้เหมือนกัน การ export ไฟล์นะคะ เป็นนามสกุลอะไรได้บ้างทำได้ก็หลากหลายอยู่นะ ไม่ว่าจะเป็น เอช สองหกสี่ เอช อี วี ซี หรือว่าตระกูล Apple ProRes นะคะ มีให้ลองใช้ฟรี ไม่มีลายน้ำนะทุกคน ที่แจนชอบอีกเรื่องหนึ่งนะคะ ก็คือเรื่องของ speed ที่เราสามารถ keyframe ได้ตามใจชอบเลยค่ะ ปรับแล้วมัน smooth ได้ด้วยนะ ตามใจที่เราต้องการเลย แถมยังมีฟีเจอร์ใหม่ๆนะคะ อย่าง motion tracking ด้วย หลังจากที่แจนใช้งานมาตัดต่อเสร็จปุ๊บ มีข้อสังเกตนิดนึงเลยทุกคน Export ไฟล์ออกมาใช้เวลานานมาก คือแจนอะ Export ไฟล์ สอง นาที ซึ่งรวมๆแล้วแจนรอเกือบชั่วโมงนะทุกคน แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะทุกคนเวลาที่เราแต่งหน้าปรับรูปหน้าเสร็จแล้วเนี่ยเอฟเฟกต์ตัวนี้มันไม่สามารถก๊อปไปใช้กับคลิปอื่นได้ ดังนั้นแปลว่าเราต้องปรับเองทุกคลิปเลยค่ะ แต่อันนี้นะคะแจนเพิ่งลองครั้งแรกค่ะ ถ้าใครลองแล้วทำได้มาแชร์กันได้นะ ทีนี้หลายคนอาจจะอยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่าโหลดยังไงฟรีหรือเปล่า ก็ต้องบอกว่าตอนนี้ฟรีค่ะสำหรับ Mac นะ คุณไปติดตั้งได้เลย เข้าไปที่ App Store นะคะ ส่วนใครที่ใช้ Windows สามารถติดตั้งได้ที่ Microsoft Store ได้เลยค่ะแจนเพิ่มเติมให้นิดนึงนะ คนที่ใช้ Windows สิบ หรือ สิบเอ็ด คุณสามารถเลือกติดตั้ง Capcut จาก Google Play Store ได้เหมือนกันค่ะ ก็ว่าง่ายๆค่ะ การดาวน์โหลดมันจะเป็นเหมือนการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันลงบนมือถือของคุณ นี่ก็เป็นการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันลงคอมพิวเตอร์ เปิดปุ๊บทำงานเหมือนโปรแกรมทั่วๆไปเลยค่ะ แต่ว่าถ้าคุณไม่มี Store ต่างๆนะคะ คุณยังสามารถเข้าไปดาวน์โหลดผ่านเว็บไซต์ของเขาได้นะคะ ก็คือที่ ดับเบิลยู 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 ดอท แคปคัท ดอท คอม ค่ะ ก็ต้องบอกว่าเท่าที่ลองมาทั้งหมดนี้ ถือว่าตอบโจทย์ในการตัดต่อขั้นพื้นฐานเลย ต้องบอกว่าน่าเล่นและน่าใช้มากๆ เพราะส่วนตัวแจนแจนว่าเขาครอบคลุมทั้งคนใช้งานพื้นฐานกับคนที่ใช้งานระดับเรียกว่ากลางๆเลยดีกว่า อย่างกลุ่มทำคอนเทนต์ลง YouTube เนาะหรือ อินฟลูเอนเซอร์ที่ทำคลิปตัวเองลง TikTok หรือ Reels อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะตอบโจทย์ ลองไปใช้กันดู เนื่องจากมือถือมันก็เล็กๆ ใช่ไหมทุกคน มันก็อาจจะทำให้คุณไม่สามารถใช้เครื่องมือได้เต็มที่ พอเขาขยายมาบนคอมเนี่ย แน่นอนตอบโจทย์แน่นอน อย่างหนึ่งที่อยากลองเลยสำหรับแจนคือเรื่องของ Beauty อยากรู้ว่าพอลงมาปุ๊บ Export ออกมาเนี่ย มันจะดูแบบมีความปลอมไหมหรือมันจะอยู่ในระดับที่แบบเฮ้ยเขาจับไม่ได้ค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วถ้าใครลองใช้ Capcut บนคอมพิวเตอร์แล้วนะคะ มีเทคนิคเจ๋งๆอะไรอยากแนะนำแจนนะคะ สามารถคอมเมนต์มาแชร์กันได้เลยค่ะ เพราะว่าอันนี้ก็เป็นการลองครั้งแรก เดี๋ยวแจนจะตัดต่อวิดีโอที่แจนถ่ายเกี่ยวกับบอนดี้ให้ทุกคนดูนะคะ ตัดฟึบไปดูกันได้ที่ TikTok ceemeagain นะคะ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วแจนจะปิดท้ายด้วยผลงานที่แจนตัดต่อมาให้ทุกคนดูค่ะ ไปแล้ว บ๊ายบาย ชมด้วยนะผลงานชม อย่าว่านี่คือการตัดต่อ ของแจน <laughs> จะพยายามและตั้งใจที่สุดค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะ แจนก็จะลองใช้ Capcut ในการตัดคลิปวิดีโอของแจนนะคะ ทุกคนไปกันเลยดีกว่า โซเชียลมีเดียแพลตฟอร์มใหม่นะคะ Bondee ที่กำลังมาแรงในตอนนี้ฮิตสุดตอบรับกระแส Metaverse